ตำนานนาคาธิบดีทั้ง 9 พระองค์ผู้ปกครองพิภพบาดาลได้แก่ 1. พญาอนันตนาคราช พญานาคพันเศียรเป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ในศาสนาฮินดู มีอำนาจสูงสุดและสามารถทำลายล้างโลกได้เมื่อถึงการสิ้นยุค 2. พญามุจลินทร์นาคราช พญานาคที่ถวายอารักขาแก่พระพุทธเจ้า โดยกดกายแวดล้อม และแผ่พังพานป้องกันฝน ขณะพระองค์ประทับใต้ต้นมุจลิน 3. พญาภุชงค์นาคราช พญานาคประจำองค์พระศิวะ มีวรกายสีเทาและเศียรสีแดง เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์และเคยบำเพ็ญตบะเป็นฤาษี 4. พญาศรีสุทโธนาคราช พญานาควรกายสีเขียวมรกต เศียรสีทอง9เศียร ประทับอยู่ที่วังนาคินคำชะโนด และโปรดการฟังธรรม 5. พญาศรีสัตตนาคราช พญานาคเจ็ดเศียร มีตำนานผูกพันกับแม่น้ำโขงและพระพุทธศาสนา โดยเชื่อว่าเป็นผู้ทูลเชิญพระพุทธเจ้าประทับรอยพระบาทที่นครพนม 6. พญาเพชรชรพัฒนาคราช โอรสของพญาอนันตนาคราช มีอีกชื่อว่าพญาเกล็ดแก้ว วรกายเดิมสีทองเป็นนาคาธิบดีที่ได้รับการยกย่องในด้านความกล้าหาญ 7. พญานาคดำแสนสิริจันทรานาคราช พญานาควรกายสีดำอมส้ม เป็นโอรสของพญาศรีสัตนาคราช ผู้ปกครองทะเลฝั่งอันดามัน มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้า 8. พญายัสมัญนาคราช โอรสพญาอนันตนาคราช เป็นสหายร่วมรบกับพญาเพชรภัทรนาคราช มีความเชี่ยวชาญด้านการรบและเวทมนต์น้ำ 9. พญาครรตะศรีเทวานาคราช เป็นนาคาธิบดีเก้าเศียรกึ่งเทพกึ่งนาค เคยเป็นแม่ทัพสวรรค์ที่สละยศลงมาครองเมืองบาดาล และมีบทบาทช่วยสร้างนครวัด ตามคำสัญญากับน้องชายร่วมสาบาน